มายัง Human Fever โอเคมาละ สักครู่นะคะลูกค้า ลูกค้ารอสักครู่เดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดของ Human หลายรายการเลยนะคะลูกค้าค่ะ รอเดียวนะ สักครู่นะคะเดี๋ยวขอเทสแป๊บหนึ่งนะคะเสียงมาแล้วยังคะ เสียงมาไหมคะ เสียงมาไหมคะลูกค้า เสียงมาไหมคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ
เดี๋ยวขอเทสแป๊บหนึ่งนะคะเสียงมาแล้วยังคะ
เสียง
เสียงมาไหมคะ
เสียงมาไหมคะลูกค้าคะ
เสียงมาไหมคะลูกค้า
เสียงชัดเนาะ เสียงชัดนะคะพี่เสียงชัดนะ เสียงชัดนะคะลูกค้าขา เสียงชัดนะคะ ลูกค้าได้ยินชัดไหมคะทำไม ทำไมมันยังไม่มี ลูกค้าได้ยินชัดไหมคะ ลูกค้าได้ยินชัดไหมคะ ลูกค้าได้ยินชัดไหมคะทำไม ทำไมมันยังไม่มี ลูกค้าได้ยินชัดไหมคะ ลูกค้าได้ยินชัดไหมคะ อ่ะโอเคตรงนี้มีเข้ามาละ ลูกค้าได้ยินชัดไหมคะ สวัสดีค่ะลูกค้าขาได้ยินชัดไหมคะได้ยินชัดไหมคะ ได้ยินชัดไหมคะลูกค้าขา ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินชัดไหมคะ ลูกค้าได้ยินชัดไหมคะ อ่ะโอเคตรงนี้มีเข้ามาละ เปิดป้าย Human ค่ะเปิดป้าย Human นะคะเปิดป้าย Human นะลูกค้าค่ะ เปิดหลายรายการเลยนะคะขออนุญาตเปิดเป็นไลฟ์เดียวเลยแล้วกันเนาะสามรายการนะคะสามรายการขออนุญาตเปิดเป็นไลฟ์เดียวเลยนะคะเมื่อกี้เนี่ยเราเปิดแบรนด์ยีนกันไปแล้วนะคะ ลูกค้าได้ยินเนาะ เราเปิดแบรนด์แบรนด์ยีนเพนไปแล้วนะคะทีนี้เนี่ยกะว่าแบบเออถ้าเราจะมาเปิดใหม่ ลิงก์ใหม่เดี๋ยวกลัวว่าลูกค้าจะแบบอ่ะหลายลิงก์เกินไปนะคะขออนุญาตรวมไว้ในลิงก์เดียวเลย ขออนุญาตรวมไว้ในลิงก์เดียวเลยนะ ใครที่เข้าแล้วนะคะ ลูกค้าสักครู่เดียวนะคะสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวปุ๊จะขอรวมไว้ในลิงก์เดียวเลยนะคะ กระสอบแรกที่จะเปิดนะคะ ลูกค้ากระสอบแรกที่จะเปิด Levi's All Number ค่ะพี่ฟิล์มค่ะ Levi's All Number ค่ะ Levi's All Number ค่ะ สอบแรกที่เราจะเปิดนะคะ ลูกค้า Levi's All Number ค่ะลูกค้าค่ะ Levi's All Number นะคะ เอ่อเป็นแบบ รวมอ่ะคือมันจะมีห้าศูนย์หนึ่งนะคะรอบนั้นที่เราเปิดมีอะไรบ้างนะพี่ออยมีห้าศูนย์หนึ่งเนาะมี อ่าห้าศูนย์ห้า แล้วก็ แล้วก็จะมีรุ่นค่ะกระบอกเล็กนะคะรวมๆกันพี่นะรายการนี้นะคะก็จะรวมๆกัน
รวมกันไหล
แต่ว่ามันมันจะแตกต่างจากรีวายซิปอะคือรีวายซิปมันจะไม่มีห้าศูนย์หนึ่ง
ไม่มี
แต่อันเนี้ยมันมีห้าศูนย์หนึ่งเออประมาณนั้นนะคะ
ก็มีลุ้นมีลุ้น รีวายออน
ใช่ใช่อ่ะพี่เอาไมค์ไปเลย ใช่ใช่รีวาย All Number คือมันเหมือนแบบ มีห้าศูนย์หนึ่งหนาเออเหมือนคล้ายกับอันเนี้ย
เดสต็อกนะเดสต็อกเสียงแว่วแว่วมา
จริงปะเนี่ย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 
เดสต็อกเดสต็อก
เออ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกรอบจ้ะ เดสต็อก
เราจะเปิดอันเนี้ยสามสามสามรายการนะพี่ สามรายการนะเราเนี้ยสามรายการนะ
สามรายการค่ะสามรายการค่ะ
อ่ารายการแรกเนี่ยก็คือ
มีรีวายออนนัมเบอร์ห้าศูนย์หนึ่ง
Levi's All Number นะ
ซี แล้วก็ยุโรป เพลงค่ะห้าเอ้ยสามรายการ
สามรายการค่ะสามรายการนะคะ
สามรายการค่ะสามรายการ
เดี๋ยวกลัวลูกค้าแบบว่าเออเดี๋ยวพอมาเปิดไลฟ์อันนี้อันนึงแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอันนี้อันนึงเดี๋ยวกลัวลูกค้าจะแบบ สนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่าอันนี้เลยแล้วกันเนาะรวมกันไปเลยนะคะพี่นะ อ่ะ โปรโมชั่น
โอเคได้ยินนะคะได้ยินขอบคุณมากได้ยินชัดค่ะลูกค้าบอก
ได้ยินชัดได้ยินชัดไหมคะ ไหมชัดไหม
ห้า
ได้ยินชัดไหม
ชัดชัด
ลูกค้าได้ยินชัดไหมพี่ออย ตัดเลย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 เออ ตัดเลยตัดเลย ตัดเลยตัดเลยอ๋อ ตัดรถเลย สวัสดีนะคะลูกค้าสวัสดีนะคะลูกค้าค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เป็นไงเป็นไงเป็นไง ลูกค้าบอกไม่ชัดอ่ะพี่ออย
ฮะ
ลูกค้าบอกไม่ชัด
แป๊บหนึ่งนะเช็คก่อน
ตัดรถเลย สวัสดีนะคะลูกค้าสวัสดีนะคะลูกค้าค่ะ
สวัสดี
สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ชัดไหมพี่ออยพี่ปูชัดอยู่นะ
ชัดค่ะ
เปิดเปิดเสียงเสียงโทรศัพท์ลูกค้าให้หมดเลยนะคะเปิดเสียงให้เต็มแม็กเลยค่ะเปิดเสียงลูกค้าให้เต็มแม็กเลยนะคะเปิดให้หมดเลย
ชัดนะลูกค้าได้ยินชัดใช่ไหม
โอ้ยดูไปก่อนดูไปก่อนดูไปก่อนเนาะอย่ารีบอย่าไปก่อน
รีไวออนนัมเบอร์ค่ะรายการแรกนะคะของ
ใช่ไหม อ่ะขอให้ลูกค้า
นี้
ป้ายนิดนึงค่ะ
มา
ให้ลูกค้าดูป้ายนิดนึง
ดูป้ายป้ายนี้ทำไม
ให้ลูกค้าป้ายหน้ากระสอบนิดนึงค่ะ
ป้ายที่ยัง ป้ายหน้ากระสอบจากพี่จ๋านี่เลย
อ่าเราเรา
เบอร์ค่ะหน้ากระสอบแจ้งมา แปดสิบ พี ซี เอส นะคะก็ประมาณแปดสิบตัวนะ ใครอยากได้รายการนี้รีบแคปหน้าจอ
มีมีเยอะไหมเยอะแล้วเนาะ
มีไม่เยอะแล้วค่ะแต่ละรายการมีไม่เยอะแล้วค่ะตอนนี้ตั้งแต่ของเขา อ่าหรือใครอยากได้รีวิวลูกนี้นะคะรีบพิมพ์รับมานะคะพี่ขารีบพิมพ์รับมานะ รีไวออนัมเบอร์เดี๋ยวขอดูก่อนเหลือกี่กระสอบเนาะ
อ่ะ เดี๋ยวราคาปุ๊บพิมพ์นะคะกระสอบ
ชอบไหม
รีวาย All Number ราคาแค่ แปดพัน กว่าบาทนะลูกค้าราคาแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ งานดีงานราคาถูกค่ะ งานดีงานราคาถูกนะคะลูกค้านะ
กระสอบ นั้นเหมือนไปข้างล่าง
งานดีราคาถูกค่ะมาแล้ว
ตัวด้านล่าง
รายการนะคะ รายการแรก Levi's All Number ค่ะลูกค้า Levi's All Number
กระสอบใหม่มีแค่เก้าลูกนะคะใครอยากได้
กระสอบใหม่มีแค่เก้าค่ะกระสอบใหม่มีแค่เก้าหมดแล้วหมดเลยนะคะใครอยากรับกระสอบนี้พิมพ์รับมาได้เลยนะ Human เราเพิ่งลงกันเมื่อคืนนะคะเมื่อคืนวานเนาะสดๆร้อนๆนะคะวันนี้มาเปิดให้เลยกระสอบแรกเมื่อเช้าเราเปิดไปแล้วก็คือ แบรนด์แบรนด์ยีนนะอ่าแบรนด์ยีน Levi's All Number ราคาแค่ แปดพัน กว่าบาทลูกค้าขาถูกมากเลยนะคะถูกมากอ่ะ อันนี้ อ่ะ
คิดหนัก
คิดหนัก คิดหนักเอาไปรวมส่งฟรี
รีวิวรายการนี้ส่ง
ส่งฟรีค่ะกระสอบรีวิวส่งฟรี ใครอยากรับรีบเลยอ่ะ รีวาย All Number นะคะรายการแรกค่ะเดี๋ยวปุ๊บพิมพ์ราคาให้นะคะลูกค้านะ รีวาย All Number นะคะรีวาย All Number นะ
ทรงสวยเป็นแบบสีเข้มมากเลยอ่ะ
ทรงมันสวย
โอ้ทรงมันสวยมากเลยนะ
แต่เก็บเริ่มขึ้นแล้วนะ
เอาเอาเอา
ตัวนี้ก็โหเกือบเกือบพันอยู่นะน้องสายเนี่ย ผมว่าเข้มปี
เสียงเสียงชัดแล้วนะคะลูกค้าเสียงมาเต็มนะคะลูกค้านะเอาเอาเอา
โอเค
ห้าศูนย์หนึ่ง
โอ้ มาแล้วห้าศูนย์หนึ่งมาแล้ว รีวาย All Number ค่ะ
สามสามยาวสอง
สามสามยาวสามสองค่ะ
กระสอบถูกมากเลยนะ กระสอบถูกมากเลยนะแค่แปดพันกว่าบาทเองอะ่ะเอออ่ะรีวิวส่งฟรีไป
อ่ะต่อเลยค่ะตัวต่อไป
รีวิวส่งฟรีไป
นี่
ใครอยากรับพิมพ์รับมานะคะลูกค้าใครอยากรับพิมพ์รับมานะคะใครอยากรับพิมพ์รับมาได้ได้เลยนะคะลูกค้านะกระสอบแรกนะคะใครอยากรับพิมพ์รับมาได้เลยค่ะ
ยังไงครับคุณนี่โอ้
อ่ะ
ห้าศูนย์หนึ่งอีกแล้วค่ะ โอ้ ห้าศูนย์หนึ่งมาอีกแล้วค่ะลูกค้าค่ะห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
ทรงสวย
ห้าศูนย์หนึ่งค่ะ
เอวสามสิบเอ็ดยาวสามสิบสองนะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงใครอยากได้กระสอบนี้แจ้งเลยนะลูกค้าแจ้งเลย กระสอบใหม่มีไม่เยอะแล้วนะคะตอนนี้ว่าอีกแค่เก้ากระสอบเท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ
อีกแค่เก้ากระสอบเท่านั้นนะคะกระสอบใหม่นะคะหมดคือหมดนะพี่นะ
สามสองยาวสามสิบลูกค้านี่สามสองยาวสามสิบ
สามสองยาวสามสิบค่ะ
โอ้
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งอีกแล้วค่ะโอ้โหนี่ไง
ช่างสรรหาค่าส่วนหนึ่ง
โอ้รหัสนี้เป็นรหัสเดียวเลยนะที่ที่มีห้าศูนย์หนึ่งปนใช่เป็นรหัสเดียวเลยนะคะ ที่มีห้าศูนย์หนึ่งปน
เป็นเนี่ย
อะไรอะไรอีกแล้วอะไร อะไรอีกแล้ว
สวยมากลูกค้า
ได้ได้ทรงสวยนะสวยมาก
อันนี้เรารวมส่งด้วยได้ลูกกระสอบนี้กระสอบรีวิวตรงนี้
รีวิวลูกนี้รวมส่งนะคะคะรีวิวลูกนี้รวมส่ง อยากได้พิมพ์รับมาค่ะ
อะไรอีกเนาะเนี่ย
ห้าสี่หนึ่ง
ไม่
มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ
โอ้นั่นน่ะดิ
ตอนนี้สามสิบยาวสามสองลูกค้าสีดำ
ใครอยากได้กระสอบใหม่ลูกค้ารีบแจ้งได้เลยนะคะใครอยากได้กระสอบใหม่ลูกค้ารีบแจ้งได้เลย
ใช่กระสอบใหม่มีพร้อมส่งเด้อ
สายสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ ไอ้ตู้เพิ่งลงหมาดๆก็
นี่ตัวนี้
หมดไวเหมือนกัน
สวยไหม
แฟชั่น
ลีวาย All Number มาไม่ค่อยเยอะ น้อย
ตัวนี้แนวแนวแนว
น้อย
นี่ตัวนี้ผ้าสวยอีกแล้วนี่
เออได้งานผ้าสวยเยอะเลย
อันนั้นทำไมมันไม่มีเสียงอ่ะ
มันช็อต
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สามเนี่ย
งานเข้ม
กระสอบแค่ แปดพัน กว่าบาทลูกค้ากระสอบแค่ แปดพัน กว่าแปดพัน กว่าบาทลูกค้าเออ
นี่ตัวนี้สวยนะ
ลิ้นพันกันหมดแล้วเนี่ยเช้านี้เนี่ย
สามสองยาวสามสิบสี่
ไซส์สวยอ่ะไซส์สวย
ยาวสามสิบ
ใครอยากรับกระสอบลูกนี้ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะใครอยากรับกระสอบลูกนี้ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะแจ้งได้เลยค่ะ
ตัวนี้เอวสามสี่นะลูกค้าเข้มมากเลย
ไม่เริ่มแดงแล้วพี่ออย สายสายสาย
ห้าศูนย์ห้า ดูกันไปเรื่อยๆเด้อลูกค้า
ไฟเริ่ม
ห้าหนึ่งหนึ่งนะ
หนึ่งงานหนึ่งหนึ่งก็มาห้าอันนี้ด้วยเอาไว้โอ๊กด้วย นี่ ตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่งป้ายหนังนะลูกค้า นี่เป็นไวโอ๊ก
ลูกค้าชอบเยอะอยู่นะ Levi's All Number อันเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออยแป๊บนึง
ห้าศูนย์หนึ่ง
โอ้ มาอีกแล้ว
โอ้ห้าศูนย์หนึ่ง หลายตัวแล้ว
เข้าไหม
อืมได้อยู่
แม่ห้าศูนย์ อะไรวะ
เอา
ห้าศูนย์ห้าลูกค้าป้ายอาร์ด้วยตัวนี้ เข้มปีอ่ะ
ดูคลิปจบไปแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ให้พวกเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะวิธีการก็คือเข้าไปที่
นี่ เข้มมากลูกค้าตัวนี้
Beginner Studio นะครับ และกดติดตาม
นี่ห้าศูนย์หนึ่ง
โอ้พันไว้
นะครับ และกดตรงกระดิ่งนะฮะกดเลือกทั้งหมดปึ๊บเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
อ่ะโอเค นะ
Beginner Studio
อ่ะ
นี่ตัวนี้ห้าศูนย์หนึ่งลูกค้า
ลูกค้านะชัดแล้วนะคะ
ห้าศูนย์หนึ่ง
ดูไปเรื่อยๆค่ะลูกค้าไปเรื่อยๆ ห้าศูนย์หนึ่งออกดีจังเลยอ่ะ
สามสิบสี่ยาวสามสอง
ห้าศูนย์หนึ่งออกดีมาก
ตัวนี้งานเม็กซิโกนะลูกค้าห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้ เม็กซิโก
ไหนอะเมื่อกี้
ผ้าใช้ได้เลยนะสวยงามนะ ลูกค้าท่านใดที่อยากจะให้รีดนะคะลูกค้าแจ้งได้นะอยากจะให้รีดแจ้งได้นะคะ ค่าบริการในการรีดกระสอบละสามร้อยบาทค่ะถูกมากๆเลยนะคะ
สามร้อยบาท นี่ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งมาอีกแล้ว เยอะเยอะเยอะห้าศูนย์หนึ่งเยอะ ห้าศูนย์หนึ่งเยอะเลย
ไอ้แล้วมาตัวนี้ห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
อืม
เป็นแฟชั่นนะลูกค้าตัวนี้
ขากระบอกเล็กค่ะลูกค้าขาขากระบอกเล็กนะคะ
ลายไหนด้วยตัวนี้ลายฟ้าดู
นี่นะฮะ
เปิดสามรายการนะลูกค้ารายการแรกคือ Levi All Number นะคะ Levi All Number ค่ะ รหัสนี้จะเป็นรหัสเดียวที่มีห้าศูนย์หนึ่งปนนะคะ
แล้วปนเยอะด้วย
รหัสเดียวใช่ปนเยอะด้วยนะปนเยอะด้วยอันนี้ก็ห้าศูนย์หนึ่งไหมฟิล์ม
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งอีกแล้วค่ะ โอ้โห ใครอยากได้กระสอบใหม่ลูกค้าแจ้งได้เลยนะคะลูกค้าแจ้งได้เลยนะห้าศูนย์หนึ่งนะคะ
เข้มมากตัวนี้
นี่
แดงสี
ใครอยากได้สอบใหม่ลูกค้าแจ้งได้เลยค่ะใครรับสอบนี้พิมพ์รับมานะคะเรามีโปรกระสอบที่เปิดส่งฟรีให้นะคะลูกค้านะ
มาลูกค้าดูอันนี้ป้ายส้มลูกค้าตัวสีมันซีดแล้ว
ใช่
สวยว่ะ
ที่ละ
อ่าตัวนี้ไปส้มไปส้ม
ไปตามกาลเวลาของสภาพเลย
สวยมากตัวนี้
อ่ะตัวนู้นสวยมาก
ห้าศูนย์หนึ่งแฟชั่นนะ
นี่ห้าศูนย์หนึ่ง
สวยมากเลยตัวนี้ ห้าศูนย์หนึ่ง
ไหนโอ้ห้าศูนย์หนึ่งเหรอ
ห้าศูนย์หนึ่ง
ซีที ใช่ไหมขากระบอกเล็ก ตัวนี้เป็นขากระบอกเล็กทำสไตล์ขาเดิมๆนะอันนี้คือขาเดิมๆเลยพี่ขาเดิมๆจากช็อปจากโรงงานเลยค่ะขาดแบบนี้เลยค่ะงานแฟชั่นค่ะขากระบอกเล็กนะคะขาดเดิมเลยลูกค้าเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยตัวหนึ่งเท่าไหร่ ห้าศูนย์หนึ่ง เอส นะคะเป็นรุ่นขากระบอกเล็กนะคะ ต้นทุนเฉลี่ยตกตัวเท่าไหร่
แล้วต่อด้วยห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งอีกแล้วค่ะลูกค้า
อ่าหาอีกหาอีกนะคะ
นี่ห้าศูนย์หนึ่งอีกแล้วหนึ่งตัว
จับมาก็เจอในห้าศูนย์หนึ่งนะคะรายการนี้
อืมห้าศูนย์หนึ่งออกเยอะมากเลย
ตัวนี้ก็ห้าศูนย์หนึ่งนะลูกค้า เออ
แล้วก็ห้าศูนย์หนึ่ง
ตกตัวละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทแต่ได้ห้าศูนย์หนึ่งขนาดนี้นี่ใช้ได้นะ
ใช่
โอ้ห้าศูนย์หนึ่งเยอะเลยนะ
ห้าศูนย์หนึ่งล้วนอยู่ที่ห้าหมื่นกว่า
โอ้ ออกห้าศูนย์หนึ่งขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะลูกค้า
ห้าหนึ่งสองสามสิบเอ็ดยาวสามสอง
ขากระบอกเล็กค่ะขากระบอกเล็กนะคะใครอยากรับกระสอบนี้แจ้งได้เลยนะคะใครอยากรับแจ้งได้เลยค่ะ
ก็ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งอีกแล้วค่ะ ใครอยากรับกระสอบนี้แจ้งได้เลยนะคะ
โอ้โหตัวหนึ่งออกเยอะเลย
สิบตัวเลย
โอ้ห้าศูนย์หนึ่งเยอะมากเลยอ่ะ
ตัวนี้สามสองยาวสามสี่นะลูกค้า
รีวิวว่างนะคะลูกค้ารีวิวว่างนะ
รีบเลยลูกค้ารีบจัดเลย
ห้าศูนย์หนึ่งอีกแล้วเหรอห้าศูนย์หนึ่งอีกแล้วอ่ะ
ห้าศูนย์หนึ่งเยอะมากเลยค่ะลูกนี้นะคะ
โอ้ยรอบรอบที่แล้วเราได้เปิดไหม Levi's All Number เนี่ย
เปิดนะเปิดทุกรอบที่ของชอบเลย
เปิดใช่ไหม เปิดทุกรอบเนาะโอ้
ตัวนี้ห้าหนึ่งสอง
ขากระบอกเล็กค่ะลูกค้าขาขากระบอกเล็ก
ยาวสามสองลูกค้าตัวนี้
ห้าหนึ่งสองจะเป็นรุ่นขากระบอกเล็ก
สวยนะดูผ้าผ้าแบบเต็มๆเลย
ห้าศูนย์หนึ่งงาน ยู เอส เอ
โอ้ ย ต้นทุนร้อยกว่าบาทลูกค้าค่ะ
มาแล้วหนึ่งตัว
พี่เอาไปคัดแยกเอาได้เลยนะ ยู เอส ตอนนี้เขาตามหากันเยอะนะคะ ตามหากันเยอะพี่เอาไปแยกได้เลยนะเอาไปแยกได้เลยเอาไปแยกทำราคาได้เลยนะคะตัวนี้เป็นป้ายแคร์รุ่นเก่า เอว สามสิบหกความยาวสามสิบสี่นะคะนี่เลยลูกค้าเอาไปแยกได้เลยนะคะ แปดร้อย เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน กว่าบาทค่ะถ้าเป็นพวกงาน ยู เอส งานรุ่นเก่านะคะงานวินเทจตอนนี้คือเขาหากันเยอะมากนะพี่ดูเห็นไหมคะ Made in ยู เอส เอ นะชัดเจนเลย อ่าใครอยากรับลูกค้าแจ้งเลย
แล้วต่อด้วยห้าศูนย์ห้า ยู เอส เอ
ยู เอส เอ อีกแล้วค่ะ โอ้ ใช้ได้เลยอ่ะโอเคโอเคโอเคสวยสวย
งาน ยู เอส เอ นะคะ
สวยเลยสวย
ไซส์แบบ สวยมากน่าขาย
ห้าศูนย์หนึ่ง
โอ้โห คือคือขาดแบบนี้มันเป็นสไตล์เดิมๆถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะลูกค้าไปตัด ไปตัดห้าศูนย์หนึ่งถึงแม้จะตัดขาก็หกร้อยเจ็ดร้อยก็ขายได้ค่ะ อืม
แล้วก็ต่อด้วย
เอาไปดัดแปลงได้เลยพี่ ห้าศูนย์หนึ่งได้เยอะมากเลยนะ
ต่อด้วย
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่งอีกแล้ว
สามสิบเอ็ดยาวสามสิบ
โอ้อะไรเนี่ย
ตอนนี้กำลังรันอยู่
สวยมากตัวนี้
ห้าศูนย์หนึ่งเยอะเลยอ่ะ
ห้าศูนย์ห้า
เออของคุณซอมินนี่แพ็คแล้วยัง
แพ็คแล้ว
ถ่ายรูปส่งมาให้หน่อย
แล้วก็ต่อด้วยห้าศูนย์หนึ่ง
โอ้บานเลย
ตัวตัวนี้สวยลูกค้า
ห้าศูนย์หนึ่งเยอะอ่ะ
สวยมากรับยังลูกค้ารับยัง
มีใครไม่รับนี่พลาดเลยนะ
ห้า
ใครไม่เอาก็คือพลาดเลยห้าศูนย์หนึ่งเยอะเลยพี่กระสอบนี้ก็ห้าศูนย์หนึ่ง
บางตัวมันขาดตรงขาเราไปตัดขายขาสั้นได้นะครับสามส่วน
ใช่ใช่เอาไปตัดได้พี่เอาไปตัดเอาไปทำได้เลยค่ะ
ตัวนี้เข้มปีลูกค้าเอสามสี่ตัวนี้เข้มมากดู โคตรสวยเลยผ้าสวยมาก
ใครอยากได้กระสอบใหม่นะคะลูกค้าแคปหน้าจอแล้วทักแชทมาได้เลยส่วนใครรับกระสอบนี้ลูกค้าพิมพ์รับมานะคะส่งฟรีนะคะ
ผ้าสวยมาก ใช่กระสอบที่เรารีวิวส่ง
เกมมาก
เออสวยมากเลยนะต้นทุนเฉลี่ยต้นทุนเฉลี่ยวันนี้ฉันเป็นไรเนี่ยฉันลิ้นพันกันมากเลยต้นทุนเฉลี่ยตกตัวละหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท
ฟรี หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท
อืมแต่ได้ห้าศูนย์หนึ่งนี้พี่ว่าเยอะแล้วนะ
เยอะอยู่นะ
ห้าศูนย์ห้าตัวนี้
เยอะนะ สวย
เอวสามสิบเอ็ด
ใช้ได้ใช้ได้พี่
ยาวสามสอง
เปิดทุกรอบค่ะ Human เข้ามาเราเปิดกันทุกรอบเลยนะคะเปิดให้ลูกค้าได้เห็นกันทุกรอบเลย
นี่ตัวนี้ ตัวนี้ผ้าสวยนะลูกค้าผ้าลายเส้นสวยมากตัวนี้
มันไม่ใช่ความคิดของคนส่งเลยมันเป็นความคิดลูกน้องเรา เชียงรายอย่าไปเขียนเชียงใหม่เดี๋ยวก็ส่งรูปมาให้ดูนะ ใครเป็นคนเขียนแต่ว่า
อืม
แมงนาพ่อ
เชียงราย
อย่าเขียนรู้ให้ดีครับแต่จะเขียน
สวยงามสวยงาม นี่ตัวนี้หมึกแดงนะ ตัวนี้หมึกแดง งานแคนาดาค่ะตัวนี้งานแคนาดา
โอ้แคนาดาหมึกแดง
ห้าหนึ่งสองหมึกแดงค่ะลูกค้า นี่งานแคนาดาค่ะ โอ้ยได้งานแบบ
นี่
โอเคมากเลยอ่ะเนี่ย
ทรงสวยมากเลย
นี่ตัวนี้ห้าหนึ่งสองเมื่อกี้นะคะลูกค้า ห้าหนึ่งสองเมื่อกี้นะคะ นี่เข้ามาปุ๊บเราเปิดให้ดูกันเลยนะเปิดให้ดูกันเลยนะคะ
ทรงสวยมากตัวนี้สามสามยาวสามสิบสอง โอ้สวยผ้าสวยมาก ห้าตัวหนึ่งเยอะมากลูกค้า
อืมเนี่ยห้าหกศูนย์ป้าย อาร์ ห้าหกศูนย์ป้าย อาร์
ไม่รู้ต้องคนนี้แหละ น่าจะ
ทำไมมึงกัน ไอโอม
โอ้ห้าศูนย์ห้าป้ายหนังเลยตัวนี้
ห้าศูนย์หนึ่งโอ้อันนี้เดิมนะเดิมเดิมเดิมไม่ไม่ได้ย้อม
ห้าศูนย์ห้าก่อนห้าศูนย์ห้านี่สวยมาก
สวยมาก
เออไม่ได้ยอมอ่ะ
อืมสวยมากเลยเดิมเลย
เป็นไรอันนี้
นี่ห้าศูนย์ห้าทรงสวยนะลูกค้า
พาด้าพาด้า
เม็กซิโกเม็กซิโก
ตัวนี้ นี่ป้ายหนังด้วยนะ
พาด้า
สวยมากเลยกระสอบแค่แปดพันกว่าบาทเองอะ
ป้ายหนังนะลูกค้าตัวนี้
ลูกค้าอันเนี้ยรายการเนี้ยเข้ามาปุ๊บนะ ลูกค้าจะจองกันเยอะมากเลยรหัสนี้นะคะจองกันเยอะมากเลยคือราคาถูกแล้วก็ได้ห้าศูนย์หนึ่งค่ะค่อนข้างเยอะเนี่ยนะคะตัวนี้ก็งานเดิมนะคะลูกค้านะห้าศูนย์หนึ่งนะเนี่ยห้าศูนย์หนึ่งได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะพี่คะ
โอ้ทรงสวย
ตัวนี้งานเม็กซิโกค่ะห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้งานเม็กซิโกนะคะ ฮะ
นี่ทรงสวยมากตัวนี้
ห้าศูนย์หนึ่งสี่ไม่ต้องเปิด
อ๋อ
ทรงสวยนะนี่งานนี่ไป
ดำปีเลยลูกค้า
มาพอเดี๋ยวลูกค้าเขาท้ามาไล่คนไงก็จะเปิดให้ดู
ออสเตรเลีย นี่ นี่ตัวนี้ห้าศูนย์เหมือนกันลูกค้าสามสิบหกยาวสามสองโอ้มีรับยังรับยัง ห้าศูนย์หนึ่งออกเยอะนะลูกค้า
ห้าศูนย์งาน
หาส่วนหนึ่งออกเยอะเลยนะคะ
ยูเอสนะ งาน ยู เอส เอ
ดูเอสด้วยเป็นไงป้ายเคด้วยโอ้
ยูเอสเอค่ะ
อืม ได้ ยู เอส กี่ตัวแล้วเนี่ย
นับไม่ถ้วน
โอ้เอาห้าห้าศูนย์นะงาน ยูเอสเอ
แค่ห้าศูนย์หนึ่งก็แบบ
ตัวนี้ผ้าเนื้อทรายค่ะพี่หาตัวนี้ผ้าเนื้อทราย
เยอะแล้ว
ถ้าห้าศูนย์หนึ่งอยู่ในสมมติห้าศูนย์หนึ่งบีเราตัวเท่าไหร่สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยสองร้อยสองร้อยกว่าบาทอ่ะเดี๋ยวคิดให้
โอ้ยนี่ตัวตกตัวร้อยกว่าบาทเองลูกค้าอยู่ในกระสอบนี้
ตัวละสองร้อยห้าสิบหก
โอ้อยู่ในนี้แค่ตัวร้อยร้อยร้อยต้นต้น
อืมอันนี้ก็ถือว่าถูกนะใช่ งานหมดไวด้วยค่ะรายการนี้งานหมดไว
ใครรับกระสอบนี้ลูกค้าแจ้งได้เด้อหรือว่าลูกค้าต้องการรับกระสอบใหม่ลูกค้าทักหาแอดมินได้เลยเด้อกระสอบใหม่เรามีพร้อมส่งนะ
นี่ห้าหนึ่งสอง bootcut ค่ะ ผ้าโดยรวมสะอาดนะกับต้นทุนเฉลี่ย
นี่
ราคานี้นะคะ
ถือว่าคุ้ม
ทรงสวยมากดูดิ
ใช่ใช่ใช่ทรงมันสวยแล้วก็
เป็นกระบอกเล็กตัวนี้ L สามสามนะลูกค้าเนี่ย
ถือว่าโอเคอ่ะไปไปได้หมดค่ะ
ทรงสวยมาก
เพราะว่ามันมีตัวที่เป็นแบบพวกห้าศูนย์หนึ่งอะไรพวกนี้นะ ที่ลูกค้าเอาไปแยกได้ใช่โอเคเลยพี่ใครอยากได้สอบนี้แจ้งเลย
มีป้ายส้ม
ตัวนี้งานเดิมค่ะ
โอ้โห แต่ขาดทั้งหน้าทั้งหลังเลย
งานเดิมใช่ใช่สไตล์เดิมค่ะลูกค้า
ใบส้มด้วยดิ
ทำสไตล์ขาดเดิมๆค่ะ กระสอบใหม่ใครรับรีบแจ้งนะคะลูกค้านะ
ป้ายขาดเดิมๆเลย
กระสอบใหม่ใครรับรีบแจ้งนะคะกระสอบใหม่ใครรับรีบแจ้ง
นี่
กระสอบใหม่มีพร้อมส่งนะคะ กระสอบใหม่มีพร้อมส่งค่ะ
ใช่กระสอบใหม่พร้อมส่งนะลูกค้า
ให้ไวนะคะ
ราคาไม่สูงมากนะครับ นี่เด้อป้ายนี้เด้อ
อ่ะ นี่เลยค่ะลูกค้าค่ะกระสอบที่